สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Microsoft PowerPoint ครับ และเทคนิคในการสร้างแผนภูมิแบบแผนที่นะครับ เพื่อแสดงรายการการกระจายสินค้าตามจังหวัดต่างๆนะครับ หรือจะแสดงข้อมูลใดๆก็ได้นะครับ ที่มี ปัจจัยเรื่องของ พื้นที่นะครับ ที่ต้องการทราบข้อมูลจำนวนข้อมูลเนี่ยเป็นสำคัญนะครับ เราจะได้ดูได้ง่ายนะครับ ในลักษณะของแผนที่ได้เลยนะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลไว้1ชุดนะครับใน Microsoft Excel ก็คือ เป็นจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จำนวน นะครับที่ได้กระจายสินค้าออกไปนะครับ ซึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ Copy ข้อมูลชุดนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ หรือจะทำใหม่ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เตรียมข้อมูลไว้ก็สามารถที่จะทำตามคลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ผมไปที่เมนูแทรกนะครับใน Microsoft PowerPoint จากนั้นนะครับเลือก แผนภูมิ เลือกไปที่แผนที่นะครับ จะเป็นไอคอนรูปแผนที่โลกแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปจากนั้นกดตกลงนะครับ <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลสมมุตินะครับ ซึ่งทาง PowerPoint เนี่ยสมมุติมาให้เรานะครับ ก็เป็นแผนที่โลก แล้วก็มีข้อมูลในประเทศต่างๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า พื้นที่ที่มีข้อมูลอยู่ก็จะเป็นสี ครับจากอ่อนที่สุดก็คือ 6 ก็คือน้อยที่สุดไปจนถึงสีน้ำเงินเข้มก็คือ 12 นะครับ นั่นคือจุดที่มีข้อมูลอยู่มากที่สุดนะครับ แต่เป็นข้อมูลอะไรก็ไม่รู้นะครับเรามาเปลี่ยนเป็นข้อมูลของเราดีกว่านะครับ ผมนะครับจะทำการ Copy ข้อมูลใน Excel มาเลยนะครับ กด Ctrl C นะครับ หรือท่านใดจะกดคัดลอกก็ได้นะครับ หรือหากไม่ได้มีข้อมูลใน Excel อยู่นะครับ ก็พิมพ์เพิ่มลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์สดๆได้เลย ผมกด Ctrl A นะครับ กด Delete เพื่อลบ สังเกตเห็นว่าข้อมูลหายไปแล้วนะครับ กด Ctrl V เพื่อวางนะครับปึ๊บ สิ่งที่แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ คือ เมื่อเราได้ใส่ข้อมูลลงไปแล้วเนี่ย ระบบก็จะเห็นว่าเฮ้ยข้อมูลนะฮะผมจะขยายข้อมูลให้ดูนะครับ มีแต่จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นแผนที่ก็จะถูกสโคปเล็กลงมาอีกนะครับ ให้เจาะลึกเฉพาะประเทศไทยนะครับ ไม่ได้แสดงทั้งโลกเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ พร้อมกับจำนวนนะครับ จำนวนที่เยอะที่สุดนะฮะก็จะเป็นสีที่เข้มที่สุดก็คือ 601 นะครับ ก็จะอยู่ที่ ในส่วนของสมุทรปราการนะฮะ เมื่อเราเอาเมาส์ไป hover หรือชี้ที่แผนภูมิเนี่ยก็จะได้ รายละเอียดขึ้นมาด้วยนะครับ จังหวัดที่ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนจังหวัดที่มีในข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สีน้ำเงิน หรือสีอื่นๆ เปลี่ยนได้นะฮะ ผมไปที่เมนูของสไตล์แผนภูมินะครับ หรือแปรงทาสีด้านขวามือตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนการแสดงผล ลักษณะนี้ก่อนนะครับ ก็ทำให้เราเห็นข้อมูลได้ชัดขึ้นนะฮะ ตรงที่มีข้อมูลก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ต่อมาครับผมจะทำการไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ชื่อแผนภูมิ ผมไม่ต้องการ เพราะว่ามีไตเติลอยู่ข้างบนละนะครับ ปิดไปแผนที่ก็จะขยายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ มีคนบอกว่าอ้าวแล้วเอาตัวเลขไปใส่ในนี้ได้ไหมได้นะครับ ก็คือ label หรือป้ายชื่อข้อมูล คลิกเข้าไปนะครับ445 ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มันจะอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเมาส์ไป hover เนี่ยก็จะเห็นข้อมูลนะครับ กลับไปที่แปรงทาสีหรือสไตล์แผนภูมินะครับ ผมเลือกที่เมนูสี เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม แบบนี้นะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีคำอธิบายแผนภูมิด้วยนะครับ ก็คือจำนวนนะฮะถ้าจำนวนน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสีที่จางหน่อย แล้วก็ไล่ไปจนถึงจำนวนที่มากที่สุดจะเป็นสีเข้มนะครับ ฉะนั้นจำนวนที่ค่อนข้างจะจางที่สุดก็จะอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรี 416 นะครับ และเข้มที่สุดจะอยู่ที่สมุทรปราการก็คือ 601 นี้นะครับ ส่วน 445 เนี่ยก็ไม่จางไม่เข้มอยู่กลางๆนะครับ ช่วงนี้ก็คือ 400 กว่าๆ445 นะครับ ถามว่าเราไม่เอาไอ้คำอธิบายตรงนี้ได้ไหมนะครับ ที่เป็นแท่งสีได้นะครับ ก็คือคำอธิบายแผนภูมิ ติ๊กออกไปเลยแบบนี้นะครับ หากจะเอากลับมาก็กลับมาติ๊กใหม่นะครับ ผมปิด Excel ตรงนี้ไปนะครับเราจะได้แบบนี้ละนะครับ เราสามารถคลิกค้างครับ เพื่อลาก ขยายขนาดนะครับ แบบนี้ได้นะครับ ผมลองกดนำเสนอ นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นลักษณะของแผนที่มานะครับ เอามาไป hover เนี่ยเราก็เห็น ข้อมูลนะครับ ว่ามีอยู่เท่าไหร่อย่างไรนะครับ และนี่ครับก็คือเทคนิคในการสร้าง แผนภูมิแผนที่นะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลในลักษณะของพื้นที่นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ